เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับวันนี้ผมมีอาการระบบแอร์รถยนต์คู่ใจของเราปกตินะครับแต่หลายๆคนตกใจครับผมบางคนนะครับเป็นกังวลใจนะครับอาการเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆครับแอร์เราเนี่ยถ้าอาการอย่างเงี้ยมันปกติครับไม่ต้องกังวลใจอะไรนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับอาการที่หนึ่งที่เวลาเพื่อนๆตกใจนะครับก็คือเวลาเปิดแอร์นะครับผมแล้วน้ำแอร์เยิ้มย้อยเต็มด้านล่างรถไปหมดเลยครับโอ้โหนองไปหมดเลยหลายๆคนตกใจครับตายแล้วรถฉันรั่วหรือเปล่ารถฉันเสียหรือเปล่าไม่เสียนะครับครับหมายความว่าระบบแอร์ทำงานมีประสิทธิภาพครับฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องตกใจครับดูอันที่สองนะครับก็คือนะครับมีหยดน้ำหรือน้ำบริเวณท่อแอร์ในห้องเครื่องครับโอ้หลายๆคนตกใจอีกเช่นเดียวกันนะครับน้ำเยิ้มเต็มท่อแอร์มาเลยโอ้รั่วหรือเปล่าไม่รั่วนะครับเวลาเราเปิดแอร์ท่อมันเย็นครับท่อเย็นมันอยู่ในห้องเครื่องนะครับมันเจอความร้อนเย็นเจอร้อนมันก็เกิดกลั่นตัวเป็นน้ำแล้วก็เกาะที่ท่อ